เรียนก่อนนะครับแม่แม่อยู่บ้านคนเดียวก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
เออลูกตั้งใจเรียนนะลูกนะ อย่าไปมาไปดีมาดีนะลูกนะ จะได้เป็นเจ้าคนเจ้านายคนนะลูกนะ
ครับต่อนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสมปอง
เฮ้ยนั่นมันไส้ว่ะ
เล่นมันเลยไหม
เล่นเลย เอาเลย
สมปองเป็นอะไรไหมให้เราช่วยอะไรไหม
เฮ้ย ดูดิพวกนั้นไม่ช่วยละ
ไปตาม
ตามเถอะ
มาเดี๋ยวเดินอ่ะเอา
กี้พวกนั้นมาช่วยมันว่ะทำไงดีวะ
งั้นเราโดดเรียนไปดักรอพวกมันเลยดีกว่า
ไปดีกว่าว่ะไป
ไป เร็วเหี้ยเดี๋ยวครูมา ไปดิเร็วๆครูมา เร็วดิ เฮ้ย
สวัสดีครับแม่
เออสวัสดีลูกเรียนไม่เก่งนะลูก เอาวันนี้มันเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ดีครับ
อ๋อ
วันนี้ได้ผักบุ้งมาผัดให้แม่ด้วยครับ
โอ้ดีดีดีลูกก็ดี โอ้ย
เสร็จแล้วแม่ มากินข้าวกัน
โอเคลูก
กะเพราอร่อยไหมครับแม่
อร่อยมากจ้ะลูก หนูก็กินสิสมปอง
บอลอร่อยไหมครับแม่
อร่อยมากจ้ะลูก
อ่าถ้างั้นผมเก็บจานไปร้านก่อนนะครับ
โอเคลูก
เฮ้ยน่าสงสารมันว่ะ
ใช่ใช่
ดูแม่มันดีบ้านด้วย
ใช่ เราก็ต้องซื้อขนม เล็กไปขอโทษมาแล้วแหละ
เราไม่น่าแกล้งเลยว่ะ
เออใช่
อ่าใช่
ไม่เราไม่น่าแกล้งมันเลยว่ะ
ไม่น่าแกล้งมันเลย
รู้สึกผิดเลยว่ะ
อืม
ใช่
รู้สึกผิดเลย
โอเคไหม
เราก็ต้องซื้อขนมไปเลี้ยงมันแล้วแหละ
ใช่
เป็นการขอโทษ
ว่า ว่างั้นแหละ
ใช่เลยพี่
สมปองเราขอโทษด้วยนะ ที่เราแกล้งนายไปเยอะเลยอ่ะ
โอเค ไม่เป็นไรเราไม่โกรธ
นี่ละเราเอาขนมไปให้กินอ่ะ นี่รสนี้อร่อยนะ ได้มานี่ อร่อย กินละ
เราดีใจด้วยนะ ที่ว่าเธอไม่ทะเลาะกัน และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ใช่
ใช่ ต่อไปนี้พวกเราจะไม่ทะเลาะกันแล้ว โอเค
มากมายโลกนี้มีมากมายแต่คงมีเพียงบางคนที่เราพร้อมจะไว้ใจเส้นทางชีวิตที่แสนไกลอาจโหดร้ายจนบางทีเราไม่พบไม่เห็นใคร
แต่อยากบอกให้เธอรู้ เหน็ดเหนื่อยหนักเพียงไหน ขอเธอมั่นใจ ในทุกนาที
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอ
หลายสิ่งโลกนี้มีหลายอย่างที่จะทำให้ใจเราเกิดสับสนและหลงทางแค่หัน มาตรงนี้ตรงข้างข้างจะมีมือคอยประคองให้เธอเดินตรงเส้นทาง
และหากว่าเธอหกล้ม จมอยู่กับความอ้างว้างขอจงมั่นใจ ในทุกนาที ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอเพราะว่าเรา ไม่อาจอยู่ ตามลำพังจึงมีเพื่อนเธออย่างฉัน จึงมีเพื่อนฉันอย่างเธอ
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจอ อะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อรักเธอ